ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญและเชิญมารู้จักวิชาคมผมเก่งยิ่งนัก เป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งดัง รูปอะไรสักได้ทุกอย่างมีมาลาชักข้างลิงสิงโต ขอโทษครับทั้งคืออาจารย์เพิงพงแรงที่มีชื่อเสียงลงลังทางใส่สักเล่งยังใช่ไหมครับ ใช่แล้วหรือมีธุระอะไรหรืออาติ คือผมต้องกังสักมังกือ มีแต่มังกร ครับครับมังกรเจ็ดหัว เอาตัวใหญ่ๆหางยาวๆมีหนกมีเขามีเท้ามีนิ้วมีเล็บแล้วก็ขาบแก้วด้วยทางอาจารย์สักไล่หรือเปล่าครับได้สิเอ้านอนลงว่าจะทำพิธีสักให้ลือเดี๋ยวนี้แหละมันจะจะเจ็บคันๆหน่อยนะแกทนได้หรือ เจ็บแค่ไหนวะทองไล่เอาถ้างั้นนอนลงว่าจะทำพิธีสักให้ลือเดี๋ยวนี้แหละ ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์คลังว่าสักมาคังปะกาเสโต อันตัวกูคือมังกรายโย นั่งยองโยแล้วลงเข้มมนเพียงจึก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  ไอ้ยา โอ้อะอะหมอครับ ผมว่ามังกรเอาหัวเร็วดีกว่าครับอาจารย์อ้าวแต่กี้ลือบอกว่าเจ็ดหัวไม่ใช่หรือ คือผมเพิ่งคิดเลยว่ามังกรหัวเดียวปากเดียวมันว่องไวไม่เกะกะมันเกะหัวเวลาจะกินมันก็ไม่ต้องแย่งกันกินเลยเอาหัวเร็วดีกว่าครับอาจารย์หัวเดียวเลยครับอ่ะหัวเดียวก็หัวเดียว ยุ่งจริงๆเลย นะโมนะโมละผีกลัวไม่กล้ากะโจรนัทาละหนังเหนียวเข้มข้น ฝ่าดงแข้งละคนยี่สิบคนไม่ยับไม่ย่นแค่เจ็บเจ็บคันคันเพียงจึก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  อุ๊ยอย่า หายอาจารย์ครับ อะไรอีกล่ะ ผมว่ามังกร ไม่ต้องคาบแก้วดีกว่าครับอาจารย์บ้าแต่กี้ลือบอกว่าคาบแก้วด้วยนี่ คือผมเพิ่งคิดเลยว่ามังกรถ้าคาบแก้วคาบปากอยู่มันเป็นไร เดี๋ยวมันก็กินอะไรไม่ได้ ไปเลี้ยวมันก็หิวตายสิครับอาจารย์ ไม่คาบก็ไม่คาบหรือนี่รบกวนสมาธิ ข้าจริงๆเลยนะ มหาอุดหยุดปืนใหญ่ตกน้ำไม่ไหลและตกไฟไม่พลันเขี้ยวงาทุกสิ่งเข้ามายิงฟันยิงได้ทั้งวันไม่หวั่นจริงๆเพียงจึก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  โอ้ อายาอาจารย์ครับ เปิดเร็วก่อนครับอาจารย์ อะไรอีกล่ะเออหรือนี่รบกวนสมาธิว่าจริงๆเลยนะคือผมเพิ่งคิดว่ามังกรไม่ต้องมีเท้ามีนิ้วมีเล็บก็ได้ครับ มังกรก็ต้องมีเท้ามีนิ้วมีเล็บแล้วถ้าไม่มีมันจะเป็นมังกรได้ยังไงฮะตีเป็นไรติครับอาจารย์อย่าเถียงผมอยู่เมืองจริงมาก่อนก็รู้แต่พญานาคสิยังไม่มีเลยไม่มีเลยครับเอ้าไม่มีก็ไม่มีรำคาญจริงๆเลย มหาละรวยให้เห็นงงงวยและถูกใจชายหญิงปัญญาจะจำหัวแหลมเหมือนลิงถึงคราวต้องวิ่งใครไล่ไม่ทัน เพียงจึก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  ไอ้ยา อดตายแน่ตายจริงอะอาจารย์ครับ หยุดก่อนเถอะไม่หยุดจะไม่ลังแน่แล้วเรื่องอะไรตีฮะ คือว่ามังกรมาต้องไม่เกิดก็ไล่ครับปัดโทพอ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 เลยเลิกเลิกว่าไม่สักไม่สักให้ลืออีกต่อไปละลงอีแบบนี้ต่อไปนะหรือก็คงไม่เอาหนวดไม่เอาเขาไม่เอาเขี้ยว มังกรถ้าไม่กลายเป็นงูเขียวอย่างดีมันก็เป็นแค่งูดินหรือไม่กับปลาไหลเท่านั้นหรอวะไปไปพ้น เลยเลยกับอาจารย์ ว่าจะเลยไม่ต้องเจ็บตัวเข็กจมตายแล้วไม่เอาอีกเลี้ยว